ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สามสิบเก้า จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายน สามสิบเก้า จังหวัด ที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี นครสวรรค์ นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคเหนือ อีสาน ใต้ ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เนื่องจากในวันนี้ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังอ่อน ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านเมียนมา หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบน และจีนตอนใต้ ฝนลดลง แต่ยังมีฝนฟ้าคะนองด้านรับลมมรสุม จากนั้น สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านเมียนมา และลาวตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น จะมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักระลอกใหม่เข้ามา หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ